นาย UNEED ภูมิใจเสนอ The Calm Beyond ชีวิตใหม่สุดปลายพายุ เมื่อพายุไต้ฝุ่นยักษ์ได้ก่อให้เกิดหายนะครั้งใหญ่ของโลก เมื่อมันได้สร้างคลื่นยักษ์สึนามิ พร้อมกับฆ่าชีวิตทุกคนที่อาศัยในโลกนี้อย่างรวดเร็ว เรื่องราวในหนังจะลุ้นและสนุกมากแค่ไหน ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามกับช่อง UNEED ช่วยกดคนละหนึ่ง Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับ เรื่องก็เริ่มที่หลังจากเหตุการณ์ที่โลกก็ได้จมอยู่ใต้น้ำนานถึง 5 ปี ซึ่งมันก็มีหญิงสาวคนหนึ่งที่ชื่อว่าอาชา และเธอก็เป็นนางเอกของเรื่องนี้ ซึ่งหลังที่นางเอกสามารถเอาชีวิตรอดจากหายนะล้างโลกครั้งนี้มาได้ เธอก็ได้หลบซ่อนตัวอยู่ในความมืด ซึ่งนั่นมันก็เป็นเพราะว่าที่ด้านนอกนั้นมันก็ไม่ได้มีแต่เธอเท่านั้นที่รอดชีวิต และตลอดเวลาที่ผ่านมา นางเอก เธอก็อาศัยอยู่ในตึกร้างที่มันก็เคยเป็นที่พักของเธอ พร้อมกับพยายามหาข้าวของ รวมถึงอาหารทุกอย่างที่หาได้ตามห้องต่างๆ เอามาเก็บไว้เพื่อกินประทังชีวิตในแต่ละวัน ส่วนที่ชั้นดาดฟ้าของตึกนี้ เกือบทุกซอกทุกมุม นางเอกเธอก็ได้เก็บซ่อนของใช้ที่จำเป็น กระจายเอาไว้ตามสถานที่ต่างๆ ซึ่งนั่นมันก็รวมถึงน้ำดื่ม สิ่งที่จำเป็น และก็สำคัญที่สุดสำหรับเธอ ซึ่งในทุกๆวัน นอกจากนางเอก เธอจะคอยใช้กล้องส่องทางไกล ยืนส่องดูซากปรักหักพังของตึก ที่มันก็ค่อยๆร่วงหล่นลงในน้ำ แต่ทว่าเธอก็พยายามสอดส่องดูกลุ่มพวกโจรสลัดที่เข้ามาทำการยึดอาคาร หรือแม้กระทั่งอาวุธทุกอย่าง เท่าที่พวกมันจะสามารถหาได้ในเขตฮ่องกง และทันทีที่นางเอก เธอเห็นกล่องโฟมที่ลอยมาตามน้ำ ซึ่งเธอก็คิดว่าที่ด้านในกล่องใบนั้น มันก็น่าจะมีอาหารหรือของใช้ที่จำเป็นอยู่ที่ด้านใน เธอจึงไม่รอช้า รีบพยายามใช้เหล็กแหลมที่เธอทำขึ้นมาเอง ยิงพุ่งตรงไปที่กล่องโฟมใบนั้น แต่ทว่าพอกล่องโฟมมันเคลื่อนไหว มันก็กลับมีสัตว์บางอย่างที่อยู่ใต้น้ำพุ่งตรงมาหาเธอ พร้อมกับพุ่งชนกับกำแพงเข้าอย่างจัง แต่มันก็ไม่สามารถเข้ามาที่ด้านในตึกนี้ได้ และทันทีที่นางเอกเปิดดูของที่อยู่ด้านในกล่อง เธอก็กลับเจอแต่ขวดเหล้าพร้อมกับของใช้ที่ไม่สามารถใช้งานได้ ซึ่งภายในช่วงเย็นของวันเดียวกันนี้เอง พอทางด้านนางเอก เธอได้ยินเสียงเอะอะโวยวายจากตึกฝั่งตรงข้าม แล้วพอเธอใช้กล้องส่องทางไกลส่องดู ก็พบว่าเหมือนกับมีพวกโจรสลัดที่ขับเรือมาบุกปล้น และก็ฆ่าคนที่อยู่ในตึกฝั่งตรงข้าม และเท่านั้นยังไม่พอ พอหนึ่งในแก๊งของโจรพวกนี้เหมือนเห็นความเคลื่อนไหว ที่ตึกของนางเอกนั้นพักอยู่ พวกมันจึงตัดสินใจบุกเข้ามาที่ด้านในตึก ซึ่งพอเห็นแบบนี้ทางด้านนางเอก เธอก็ต้องรีบวิ่งหน้าตั้งพร้อมกับรีบซ่อนของใช้จำเป็นรวมถึงอาหาร เพื่อทำให้พวกมันคิดว่าตึกร้างตึกนี้มันก็ไม่ได้มีใครอาศัย หรือพักอยู่ที่ด้านใน ซึ่งหลังจากนั้น เธอก็ตัดสินใจรีบเข้าไปหลบซ่อนตัวอยู่ภายในห้องลับหลังตู้เสื้อผ้า และพอพวกโจรสลัดกลุ่มนี้ ค่อยๆเดินสำรวจพร้อมกับหาอาหารในแต่ละห้อง แต่ถึงแม้ว่าตอนนี้เหมือนจะมีชายคนหนึ่งในกลุ่มที่ยืนกรานว่าตัวของเขานั้นก็เห็นคนที่รอดชีวิตอยู่ภายในตึกนี้ แต่ดูว่าไม่ว่าพวกเขาจะช่วยกันหาเธอยังไง มันก็หาไม่พบ และหลังที่พวกโจรพวกนี้ไปแล้ว ในขณะที่นางเอกเธอกำลังยืนมองร่างของเด็กสาวคนหนึ่งที่ลอยมากับกล่องโฟม ซึ่งเห็นแบบนี้ เธอก็เกิดรู้สึกคิดถึงน้องสาวต่างพ่อของเธอ และกลางดึกของคืนวันเดียวกันนี้เอง หลังที่นางเอกหม่ำมาม่าเสร็จแล้ว และในขณะที่เธอกำลังจะเข้านอน จู่ๆเธอก็ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆดังอยู่ที่ด้านในตึก และพอเธอรู้ว่าเด็กสาวที่เธอเห็นว่าเธอนั้นก็ลอยมากับน้ำเธอก็ยังไม่ตาย แถมตอนนี้เธอก็ยังเที่ยวค้นข้าวของ รวมถึงอาหารที่นางเอกนั้นเก็บซ่อนเอาไว้ และพอทางด้านนางเอก เธอแอบย่อง มาตอนที่เด็กสาวคนนี้หลับ แทนที่ตัวของเธอนั้นจะโกรธ เธอก็กลับใจอ่อน ยอมแบ่งอาหารส่วนหนึ่งของเธอนั้น ให้กับเด็กสาวคนนี้ไป และภาพก็ตัดที่เช้าวันต่อมา ทางด้านเด็กสาวคนนี้ เธอก็ยังไม่ยอมหยุด เธอก็ยังพยายามลื้อข้าวของที่นางเอกเก็บซ่อนเอาไว้ และทันทีที่นางเอกเห็นว่ารูปของเธอกับน้องสาว ก็ถูกรื้อค้นกระจัดกระจาย จึงทำให้ตัวของนางเอก เธอก็รู้สึกโกรธเลยก็ไม่พอใจ แต่ยังไงเด็กสาวคนนี้ เธอก็ยังเป็นเด็ก พอตกดึก นางเอกเธอก็เลยตัดสินใจที่ทำการยกมาม่ามาให้เด็กสาวคนนี้กิน ซึ่งเด็กสาวคนนี้เธอก็มีชื่อว่าเฮเฮ และหลังที่เฮเฮได้หม่ำมาม่าที่นางเอกนั้นทำให้ จึงทำให้ตอนนี้ เธอก็ตัดสินใจเดินตามนางเอกไปทุกที่ แม้แต่กระทั่งตอนนอน คืนนี้พวกเธอก็ตัดสินใจพูดเล่าถึงเรื่องราวในอดีต แต่เนื่องจากก่อนหน้านี้ นางเอกเธอก็อาศัยอยู่ในตึกนี้ตามลำพังมานานหลายปี จึงทำให้ตัวเธอนั้นก็ยังไม่ค่อยคุ้นชินกับการอยู่ร่วมกับเฮเฮสักเท่าไหร่ แถมมันก็ยิ่งทำให้ตัวของเธอนั้นย้อนนึกถึงเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างเธอกับน้องสาวต่างพ่อ ก่อนที่เหตุการณ์สึนามิมันจะทำลายล้างทุกอย่าง และในขณะที่เฮเฮเธอกำลังเดินเที่ยวเล่น พอตัวของเธอนั้นเห็นห้องหนึ่งที่มันก็อยู่สุดปลายทางเดินของฉัน ที่ถูกปิดประตูเอาไว้อยู่ ทางด้านเฮเฮ เธอก็เลยพูดถามกับนางเอกไปว่าห้องนี้ทำไมพี่ถึงไม่เข้าไปค้นหาอาหารหรือของใช้ซึ่งพอได้ยินแบบนั้นทางด้านนางเอกเธอก็เลยพูดตอบกลับเฮเฮไปว่าภายในห้องนั้นถ้าหากพี่เปิดประตูแล้วก็มันก็จะส่งกลิ่นเหม็นจนฟุ้งไปทั่วตึกและหลังจากนั้นพอทางด้านเฮเฮเธอได้ยินเสียงข้อความจากในวิทยุว่าถ้าหากได้ยินเสียงประกาศนี้แปลว่าพวกคุณนั้นยังมีความหวัง ซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าพวกเรานั้นมีทั้งอาหารและก็เสบียงซึ่งภายในข้อความนี้มันก็ยังพูดบอกพิกัดเอาไว้อย่างชัดเจนซึ่งพอได้ยินแบบนั้นทางด้านเฮเฮเธอจึงรีบวิ่งมาพูดบอกให้นางเอกฟังว่าหนูก็ได้ยินเสียงสัญญาณความช่วยเหลือมาจากวิทยุแต่ทว่าทางด้านนางเอกเธอก็พูดตอบกลับทางด้านเฮเฮไป ว่าตอนนี้เราก็ไว้ใจใครไม่ได้ทั้งนั้น ถึงแม้ว่าสถานที่นั้นมันจะมีอยู่จริงแต่พวกเราก็ไม่รู้ว่าพวกเราต้องออกเดินทางนานกันแค่ไหน และพวกเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะหาพวกเขานั้นเจอไหมฉะนั้นเราจะอยู่และอาศัยภายในตึกนี้ต่อไป จะไม่ออกไปไหนทั้งนั้น และนางเอกเธอก็ยังพูดบอกกับเฮเฮอีกว่าที่ด้านนอกมันก็มีแต่คนไม่ดีที่จ้องจะแย่งทั้งอาหารหรือไม่พวกมันก็คิดที่จะฆ่าเราทิ้ง และหลังจากนั้นพอพวกเธอเห็นว่าตอนนี้สายฝนมันก็กำลังตก นางเอกกับเฮเฮจะร่วมด้วยช่วยกันรีบเอาถังพลาสติกรวมถึงกระมังทุกใบที่พวกเธอนั้นหาได้รีบขนมาลองน้ำฝนบนชั้นดาดฟ้าของตึกและหลังจากนั้นพวกเธอก็ช่วยกันทำการแบ่งแยกน้ำสะอาดเพื่อเอาไว้ดื่มกินพร้อมกับแยกน้ำส่วนหนึ่งเอาไว้ใช้อาบน้ำ ซึ่งตอนนี้พวกเธอทั้งสองคนต่างก็ต้องใช้ชีวิตแบบหลบๆซ่อนๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ซึ่งในวันนี้เองพอนางเอกเธอคิดถึงคำพูดของเฮเฮว่าถึงแม้ที่ด้านนอกมันจะอันตรายแต่ยังไงมันก็น่าจะดีกว่าการนอนรอความหวังอยู่ภายในตึกแห่งนี้ไปจนตายเธอจึงตัดสินใจที่สร้างแพลอยน้ำพร้อมกับทำการขนอาหารแห้งให้ได้มากที่สุดเพื่อเตรียมที่ออกเดินทางไปตามพิกัดที่เธอนั้นได้ยินในวิทยุ เช้าวันต่อมาในขณะที่พวกเธอทั้งคู่กำลังจะออกเดินทางทางด้านนางเอกเธอก็ตัดสินใจรีบขึ้นมาที่ชั้นดาดฟ้าของตึกเพื่อทำการสอดส่องดูลาดเลาของพวกโจรสลัดและพอเธอเห็นว่าไม่มีใครเธอตัดสินใจที่ทำการต้มมาม่ากับเฮเฮกินเป็นมื้อสุดท้ายก่อนที่พวกเธอทั้งคู่จะออกเดินทาง แต่ดูว่าทันใดนั้นเองพวกเธอกลับได้ยินเสียงเอะอะโวยวายของพวกโจรสลัดกลุ่มเดิมที่พวกมันก็กำลังมุ่งหน้ากลับมายังตึกของเธอซึ่งเห็นแบบนี้นางเอกจึงรีบพาเฮเฮไปหลบหลังตู้เสื้อผ้าที่มันก็เป็นที่ประจำของเธอส่วนตัวเธอนั้นก็รีบเข้าไปหลบภายในห้องที่มันก็ส่งกลิ่นเหม็นที่สุดภายในตึกนี้ซึ่งแท้จริงแล้วภายในห้องห้องนี้มันก็เป็นห้องพักของนางเอกซึ่งมันก็มีร่างของแม่และก็พ่อเลี้ยงของเธอที่พวกเขาต่างก็นอนตายส่งกลิ่นเหม็นอยู่ที่ด้านใน จึงทำให้ตอนนี้ทางด้านนางเอกเธอก็ย้อนนึกถึงเหตุการณ์ช่วงวินาทีสุดท้ายก่อนที่สึนามิมันจะถล่มฮ่องกง จนหายวับไปกับตา ซึ่งในช่วงเวลานั้นพอเธอเห็นมวลน้ำขนาดใหญ่ นางเอกเธอก็รีบพาน้องสาววิ่งกลับเข้ามาที่ด้านในตึกพร้อมกับรีบวิ่งขึ้นบันไดเพื่อจะได้มุ่งหน้าไปยังชั้นดาดฟ้าของตึกตึกนี้ แต่ทว่าท้ายที่สุดแล้วด้วยความชุลมุนจึงทำให้พวกเธอทั้งคู่เกิดพลัดหลงกัน จนท้ายที่สุดแล้วนางเอกเธอก็เป็นเพียงผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวที่สามารถขึ้นมาที่บนชั้นดาดฟ้าของตึกนี้ที่ทันเวลาก่อนที่มวลน้ำมหาศาลมันจะท่วมทั่วบริเวณตึกและเท่านี้ไม่พอไอกระแสไฟฟ้าของตึกนี้มันก็ยังช็อตผู้อยู่อาศัยทุกคนที่อยู่ใต้น้ำจนตายเกลี้ยงไม่มีเหลือและหลังที่พวกโจรสลัดมันเข้ามาแล้วมันก็ไม่รอช้าทำการรื้อข้าวของพร้อมกับเช็คทุกห้องอย่างละเอียดและหลังที่พวกมัน ค้นหานางเอกได้อยู่สักพักในที่สุดพวกมันก็เจอตัวเฮเฮที่หลบซ่อนตัวในห้องลับหลังตู้เสื้อผ้าซึ่งทางด้านเฮเฮเธอก็ไม่มีทางเลือกเลยต้องพูดบอกที่ซ่อนตัวของนางเอกให้พวกโจรกลุ่มนี้รู้จึงทำให้ท้ายที่สุดแล้วผู้เธอทั้งคู่ต่างก็ถูกจับ และในขณะที่เธอกำลังถูกไอ้โจรฝรั่งลากกลับขึ้นไปบนเรือซึ่งพอเห็นแบบนี้และเนื่องจากตัวของนางเอกนั้นเธอก็มีปมอดีตที่อยู่ในใจที่เมื่อ5 ปีที่แล้ว ตอนนั้นเธอก็ไม่สามารถช่วยน้องสาวของเธอเอาไว้ได้ทันเวลาจึงทำให้เธอต้องตัดสินใจคิดที่จะสู้เพราะกระทำการกำจัดโจรสลัดทุกคนเพื่อช่วยเฮเฮให้ได้และทันทีที่นางเอกเธอเห็นปืนยิงพลุไฟเธอจึงไม่รอช้าใช้จังหวะที่ไอ้โจรฝรั่งเผลอยิงปืนพลุไฟใส่คาปากของมัน จนตายเป็นศพรายแรกและหลังจากนั้นเธอก็ค่อยๆจัดการปิดจ็อบโจรพวกนี้ทีละคนทีละคน และเพียงเวลาไม่นานนางเอกเธอก็สามารถฆ่าโจรทุกคนที่อยู่ในตึกนี้จนตายเกลี้ยงไม่มีเหลือแต่ทว่ามันก็ยังเหลืออีกหนึ่งคนที่มันก็จับเฮเฮอยู่ที่ด้านบนเรือซึ่งพอรู้แบบนี้เฮเฮจึงตัดสินใจที่ทำการผลักโจรชั่วคนนี้ให้ร่วงหล่นลงไปในน้ำแต่ท้ายที่สุดแล้วเธอก็กลับพลาดท่าร่วงหล่นลงไปพร้อมกับโจรชั่วคนนี้และทันทีที่นางเอกเห็นเธอจะรีบกระโดดลงไปในน้ำเพื่อไปทำการช่วยเฮเฮ และในจังหวะเดียวกันนั่นเอง มันก็มีสัตว์บางอย่างที่อยู่ใต้น้ำว่ายโฉบมาหม่ำโจรชั่วคนนี้จนร่างของเขาก็หายวับไปกับตาก่อนที่ทางด้านนางเอกเธอจะรีบพาเฮเฮปีนกลับขึ้นมาที่ด้านบนเรือและทันทีที่ขึ้นมันได้พวกเธอก็พบว่าภายในเรือของพวกโจรสลัดนั้นมันก็เต็มไปด้วยอาหารและก็เสบียงรวมถึงน้ำมันแถมมันก็ยังมีมากพอที่สามารถพาพวกเธอทั้งคู่นั้นออกเดินทางไปยังพิกัดของสถานที่ที่พวกเธอนั้นได้ยินเสียงสัญญาณความช่วยเหลือจากทางวิทยุ และเรื่องราวของหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบหนังเรื่องนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง UNEED ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ